สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูเจมในหน่วยการเรียนรู้งานอาชีพ วิชาการงานอาชีพในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง แนวทางการเลือกอาชีพ กระบวนการตัดสินใจเลือกอาชีพ การวิเคราะห์ตนเองกลุ่มที่ 1-3 ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะก็จะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานง 2.1 และตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. อธิบายบุคลิกภาพที่สอดคล้องกับประเภทของบุคลิกภาพตามทฤษฎีของจอห์น แอล. ฮอลแลนด์ 2. สำรวจบุคลิกภาพและเขียนวิเคราะห์ตนเองไปสู่การเลือกอาชีพให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพเป็นแผนภาพความคิด 3. เห็นคุณค่าของแนวทางการเลือกอาชีพ ตอนนี้นะคะคุณครูจะมีเกมมาให้พวกเราเล่นกันเล็กน้อยนะคะ ให้นักเรียนลองเลือกเปิดแผ่นป้ายตามหมายเลขต่างๆ แล้วทายว่าภาพดังกล่าวคืออาชีพใด เรามาดูที่ภาพแรกเลยนะคะ อยากเปิดเลขอะไรคะ บอกคุณครูได้เลยค่ะ มีคนบอกว่าหมายเลข 5 นะคะ หมายเลข 5 ภาพนี้นะคะ เปิดตรงกลางเลยดูออกกันไหมคะว่าเป็นภาพของอะไร บางคนบอกอยากเปิดเพิ่มเบอร์อะไรดีคะ หมายเลข 4 ค่ะ นี่เห็นชัดขึ้นเลย คิดว่าหลายคนน่าจะเดากันได้แล้วขออีกหมายเลขหนึ่งละกัน หมายเลขอะไรคะ หมายเลข 2 โอเคได้ค่ะชัดเจนเลย เป็นภาพของ เชฟนะคะ หรือว่าพ่อครัวนั่นเอง ต่อไปค่ะ ภาพต่อไป เริ่มจากหมายเลขอะไรดีคะ ตอบเลยลูก เลือกเลยหมายเลข 3 นะคะ โอเคเห็นแค่นี้ เดาได้ไหมคะ ยังเดาไม่ได้นะคะ เปิดเพิ่มได้เลยค่ะ หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลข 5 นะคะ โอเค เห็นชัดหรือยังคะ อยู่ตรงกลางเลย ขออีกหมายเลขหนึ่งค่ะ จะได้เห็นชัดๆเพื่อนบอกหมายเลข 4 นะคะ โอเค ชัดเจนเลย อาชีพนี้คืออาชีพอะไรเอ่ย อาชีพวินมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูภาพต่อไปเลย เปิดจากหมายเลขอะไรดีลูก มีเพื่อนบอกว่าหมายเลข 8 โอเคได้ค่ะ มองออกไหมคะ ยังมองไม่ออก เปิดเพิ่มได้เลยค่ะ หมายเลขอะไรคะ หมายเลข มีคนบอกขอตรงกลางเหมือนเดิม หมายเลข 5คุณครูว่าน่าจะเดาได้แล้ว งั้นให้เพิ่มอีกหมายเลขหนึ่งจะได้ตอบได้เลย หมายเลขเพื่อนบอกขอ 6 เลยติดติดกัน โอเค ดูออกแล้วเนาะ เป็นภาพของ สัตวแพทย์นั่นเองโอเคค่ะต่อไปนะคะให้พวกเราลองช่วยกันคิดนะคะตอบคำถามที่ว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีบุคคลที่ประกอบอาชีพใดบ้างตอบได้เลยค่ะ มีหลากหลายเลย มีแพทย์โอเคมีอะไรอีกคะแอร์โฮสเตสตำรวจค่ะ มีพยาบาลอาชีพอะไรอีกลูกได้อีกหลายอาชีพเลยอาชีพเกษตรกรนะคะอาชีพนักดนตรีโอเคค่ะอาชีพแม่ค้าโอเคมีเพื่อนตอบหลายคนเลยอาชีพนักร้องก็ได้นะต่อไปอาชีพทหารโอเคค่ะแล้วก็อาชีพครูนั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนลอง นึกสิคะว่าอาชีพในฝันของนักเรียนมีอาชีพอะไรหนูอยากทำอาชีพอะไรในอนาคต มีเพื่อนยกตัวอย่างบอกว่าหนูอยากแบบเป็นอาชีพครูใช่ไหมคะงั้นคุณครูขอยกตัวอย่างอาชีพนี้แล้วกันนะแล้วนักเรียนคิดว่าบุคลิกภาพของนักเรียนลักษณะใดที่สอดคล้องกับอาชีพครูหรือว่าอาชีพในฝันที่เราเลือกขึ้นมาคะ อย่างแรกเลยเป็นครูก็ต้องชอบสอนใช่ไหมคะเก่งมากมีอะไรอีกลูก ชอบให้ความรู้ต้องมีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็ต้องชอบพูดคุยสนทนา แล้วก็ชอบช่วยเหลือโอเคค่ะตอนนี้นะคะเมื่อกี้นี้คุณครูยกตัวอย่างไปเพียงแค่หนึ่งอาชีพเท่านั้นเองอยากให้พวกเรานะคะร่วมกันรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการเลือกอาชีพจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในหนังสือเรียนในอินเทอร์เน็ตนะคะโดยที่ให้เราลองตรวจสอบข้อมูล ความถูกต้องนะคะที่หามาได้แล้วก็นำมาสนทนาร่วมกับเพื่อนๆในชั้นเรียนค่ะตอนนี้คุณครูจะให้เวลาพวกเรานะคะไปลองสืบค้นข้อมูลกันก่อน หลังจากที่พวกเราได้ไปสืบค้นข้อมูลนะคะเกี่ยวกับแนวทางการเลือกอาชีพกันแล้วนักเรียนคิดว่าในการตัดสินใจเลือกอาชีพเนี่ยมีขั้นตอนมีกระบวนการอย่างไรบ้างคะ เด็กๆตอบได้เลยลูกใช่ค่ะขั้นแรกนะคะเราจะต้องมีการวิเคราะห์ตนเองก่อน ขั้นที่2เราก็ต้องวิเคราะห์อาชีพเก่งมากค่ะแล้วขั้นสุดท้ายเราก็ทำการตัดสินใจเลือกอาชีพค่ะ แล้วเราคิดว่าเราจะสามารถวิเคราะห์ตนเองเพื่อตัดสินใจในการเลือกอาชีพได้จากอะไรบ้างต้องดูจากอะไรบ้างลูกในการวิเคราะห์ตนเองอย่างแรกเลยเพื่อนบอกว่าจุดเด่นนะคะจุดเด่นของเรามีจุดเด่นอะไร ความสนใจนะคะเราสนใจในเรื่องอะไรเป็นพิเศษความชอบนะคะแล้วก็บุคลิกภาพของเรามีลักษณะอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือความสามารถของเรามีความสามารถที่โดดเด่นในเรื่องไหนนะคะสุขภาพค่ะแล้วก็เงินทุนค่ะโอเค ดังนั้นนะคะในการที่เราจะ จำแนกบุคลิกภาพนะคะในการที่จะนำไปสู่การเลือกอาชีพเราสามารถจำแนกได้ตามทฤษฎีของจอห์น แอล ฮอลแลนด์ออกเป็น6กลุ่มค่ะ ตอนนี้นะคะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มมาร่วมกันวิเคราะห์อาชีพในกลุ่มที่ 1 กัน ซึ่งเป็นอาชีพที่มีบุคลิกภาพแบบจริงจังไม่คิดฝันนิยมความจริงนะคะแล้วร่วมกันอภิปรายโดยแสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ เรามาดูเลยว่าบุคลิกภาพของคนกลุ่มนี้นะคะจะต้องมีลักษณะทั่วไปอย่างไรลองดูเลยค่ะอย่างแรกเลยจะต้องชอบทำงานกลางแจ้งนะคะชอบกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของโอเคชอบกิจกรรมที่ต้องใช้กำลังนะคะต้องเป็นคนที่มีการดำเนินชีวิตแบบที่มีระเบียบแบบแผนแล้วก็มีค่านิยมทางเศรษฐกิจค่ะ เรามาดูกันต่อสิว่าลักษณะเด่นของบุคคลที่ประกอบอาชีพกลุ่มนี้นะคะเป็นอย่างไร ใช่ค่ะอย่างแรกเลยจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะมีความอดทนบากบั่นเก่งมากค่ะแล้วก็มีความกล้าในการแสดงออกผลงานนะคะ ตอนนี้นะคะนักเรียนลองช่วยกันวิเคราะห์สิคะว่าอาชีพอะไรบ้างที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพในกลุ่มที่ 1แล้วลองร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่าในกลุ่มที่ 1 นี้นะคะมีเพื่อนในชั้นเรียนคนใดที่มีความต้องการแล้วก็มีบุคลิกภาพสอดคล้องกับอาชีพกลุ่มนี้แล้วลองเขียนออกมาเป็นแผนภาพความคิดค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะแผนภาพความคิดของอาชีพที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพกลุ่มที่ 1 ค่ะมีอาชีพอะไรบ้างลูกมีอาชีพนักบินเก่งมากมีอาชีพช่างเขียนแบบนะคะนักกายภาพบำบัดได้ค่ะช่างเทคนิคเครื่องกลได้มีอาชีพอะไรอีกคะช่างสำรวจได้ค่ะมีอาชีพอะไรอีกลูกตอบเลยผู้ประกอบการร้านอาหารก็ใช่นะคะวิศวกรโยธา วิศวกรอุตสาหการได้หมดเลยค่ะต่อไปนะคะเรามาร่วมกันวิเคราะห์อาชีพในกลุ่มที่ 2 กันซึ่งเป็นอาชีพที่มีบุคลิกภาพแบบที่ต้องการใช้เชาวปัญญาแล้วก็ความคิดนะคะเด็กๆมาร่วมกันอภิปรายโดยแสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ มาค่ะบุคคลที่ประกอบกลุ่มอาชีพนี้นะคะนักเรียนคิดว่าจะต้องมีลักษณะทั่วไปอย่างไรคะ มีคนบอกว่าชอบคิดชอบแก้ปัญหาใช่เลยค่ะมีอะไรอีกคะ ต้องมีหลักการถูกต้องค่ะ ต้องชอบทำงานที่สลับซับซ้อนได้ค่ะ ในเมื่อต้องใช้ความคิดนะคะใช้ปัญญาก็ต้องชอบการวิเคราะห์เก่งมากลูกต้องชอบใฝ่หาความรู้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไม่ชอบการเลียนแบบใครนะคะแล้วลักษณะเด่นของบุคคลที่ประกอบกลุ่มอาชีพนี้นักเรียนคิดว่าต้องเป็นยังไงบ้างคะ อย่างแรกเลยเขาจะต้องมีความเชื่อมั่นในตนเองแล้วก็สามารถที่จะอุทิศเวลาให้กับงานได้อย่างเต็มตัวนะคะแล้วก็มีความบากบั่นความอดทนเช่นเดียวกัน ตอนนี้นะคะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวิเคราะห์ตัวอย่างอาชีพที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพในกลุ่มที่2แล้วร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่าในกลุ่มที่2นี้นะคะมีเพื่อนในชั้นเรียนคนใดที่มีความต้องการแล้วก็มีบุคลิกภาพสอดคล้องกับอาชีพดังกล่าวนะคะโดยที่ให้เราเนี่ยลองเขียนออกมาเป็นแผนภาพความคิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแผนภาพความคิดกันนะคะว่าอาชีพที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพกลุ่มที่2นั้นมีอาชีพอะไรบ้างตอบได้เลยลูกเมื่อกี้มีเพื่อนบอกเลยทันตแพทย์เก่งมากค่ะนักจิตวิทยาก็ใช่ค่ะเก่งมากลูกมีอาชีพอะไรอีกคะลองนึกซิ นักวิเคราะห์การตลาดก็ใช่ นักสถิติใช่เลยค่ะจะต้องใช้ความคิดเป็นอย่างมากเลยอาชีพอะไรอีกลูกแพทย์ทั่วไปก็ถือว่าใช่ค่ะ เภสัชกรใช่ค่ะ กลุ่มของนักเคมีใช่ค่ะ นักเศรษฐศาสตร์ก็ใช่ค่ะโอเคทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นอาชีพที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพในกลุ่มที่2ก็คือใช้เชาวน์ปัญญาแล้วก็ใช้ความคิดค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนมาร่วมกันวิเคราะห์อาชีพในกลุ่มที่3เป็นอาชีพที่มีบุคลิกภาพแบบมีศิลปะนะคะโดยที่ร่วมกันอภิปรายแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ นักเรียนคิดว่าบุคคลที่ประกอบอาชีพในกลุ่มนี้นะคะจะต้องมีลักษณะทั่วไปอย่างไรตอบได้เลยลูก ต้องชอบทางศิลปะอยู่แล้วนะคะ สังเกตว่าจะมีความเป็นตัวเองสูง รักความสวยงามนะคะแล้วก็คนกลุ่มนี้นะคะจะไม่ชอบการเลียนแบบแล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากค่ะ แล้วก็รักความเป็นอิสระมีความเป็นอิสระในตัวเองนะคะแล้วก็มีความต้องการในการแสดงออกถึงลักษณะของตนเอง ตอนนี้พวกเราลองมาช่วยกันวิเคราะห์ซิว่าลักษณะเด่นของบุคคลในกลุ่มอาชีพนี้เป็นอย่างไรตอบได้เลยลูกกลุ่มนี้ค่อนข้างจะชัดเจน มีสุนทรียะนะคะ มีศิลปะถูกต้องค่ะแล้วก็มักจะชอบครุ่นคิดคนเดียวก็คือใช้ความคิดมีความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่นกว่ากลุ่มอื่นนะคะ ตอนนี้นะคะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวิเคราะห์ตัวอย่างอาชีพที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพในกลุ่มที่3แล้วร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่าในกลุ่มที่3นี้นะคะมีเพื่อนคนใดในชั้นเรียนที่มีความต้องการแล้วก็มีบุคลิกภาพสอดคล้องกับอาชีพเหล่านี้แล้วก็ลองเขียนออกมาเป็นแผนภาพความคิดได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าอาชีพที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพกลุ่มที่ 3 มีอาชีพอะไรบ้างตอบได้เลยลูกนักเขียนการ์ตูนได้ค่ะมีอะไรอีกคะนักออกแบบบรรจุภัณฑ์เก่งมากค่ะมีอะไรอีกลูกตอบเลยสถาปนิกใช่ค่ะอาชีพอะไรอีกคะ นักออกแบบแฟชั่นมีเพื่อนบอกว่าผู้สื่อข่าวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนักออกแบบเครื่องประดับค่ะได้นักหนังสือพิมพ์นะคะแล้วก็ผู้จัดการฝ่ายโฆษณาก็ได้เช่นเดียวกันจริงๆยังมีอีกหลายอาชีพเลยนะคะที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพในกลุ่มที่3หรือว่าเป็นกลุ่มที่รักศิลปะค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวมาร่วมทำกิจกรรมกันให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันสำรวจบุคลิกภาพของตนเองโดยให้วิเคราะห์จากลักษณะสำคัญของแต่ละกลุ่มบุคลิกภาพแล้วร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนในกลุ่มหลังจากนั้นนะคะให้พวกเราเขียนวิเคราะห์ตนเองไปสู่การเลือกอาชีพให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพของตนเองในรูปแบบของแผนภาพความคิดค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาพวกเรานะคะได้ลองไปสำรวจตนเองนะคะแล้วก็วิเคราะห์ตนเองจากที่เราได้เรียนไปค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาร่วมสรุปความรู้กันนักเรียนคิดว่านักเรียนได้รับข้อมูลหรือว่าความรู้อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพคะ ตอบได้เลยลูก การประกอบอาชีพถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งใช่ไหมคะที่ อยู่ในการดำรงชีวิตในสังคมมนุษย์นะคะซึ่งเราจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะได้รับค่าตอบแทนหรือรายได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันซึ่งในแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพลูกจ้างนะคะเราก็จะได้รับค่าตอบแทนเป็นในลักษณะของเงินเดือนหรือถ้าเป็นในกลุ่มของอาชีพค้าขายหรือถ้าเราประกอบกิจการส่วนตัวก็จะได้รับค่าตอบแทนในลักษณะของกำไรนะคะเก่งมากค่ะ ตอนนี้นะคะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอแผนภาพความคิดนะคะในการวิเคราะห์ตนเองไปสู่การเลือกอาชีพให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพของตนเองกับเพื่อนๆในชั้นเรียนได้เลยค่ะ หลังจากที่พวกเรานะคะได้นำเสนอการวิเคราะห์ตนเองไปสู่การเลือกอาชีพแล้วนะคะให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้เกี่ยวกับอาชีพทั้ง3กลุ่มตั้งแต่กลุ่มที่1จนถึงกลุ่มที่3เลยนะคะไปออกแบบแล้วก็จัดทำเป็นผลงานโปสเตอร์เพื่อประชาสัมพันธ์นำความรู้ไปเผยแพร่ติดที่บริเวณหน้าชั้นเรียนก็ได้หรือว่าภายในโรงเรียนก็ได้นะคะเพื่อที่จะเป็นการ แนะนำแนวทางนะคะในการศึกษาการเลือกอาชีพในอนาคตของผู้ที่สนใจค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนไปเกี่ยวกับบุคลิกภาพนะคะในแต่ละกลุ่มของกลุ่มที่1ถึง3เด็กๆสามารถนำข้อมูลตรงนี้นะคะไป วิเคราะห์ตนเองสำรวจตนเอง แล้วก็ช่วยประกอบการตัดสินใจนะคะ ในการที่จะเลือกอาชีพในอนาคตสำหรับครั้งหน้านะคะ คุณครูจะมีข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพเรื่องใดมาเพิ่มเติมให้กับพวกเรา เด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ